ดีค่ะ วันนี้มาเก็บตำลึงข้างรั้วนะคะ จะไปทำต้มจืด ตอนเป็นเด็กๆ เด็กในหมู่บ้านแถวนี้ต้องได้กินต้มจืดตำลึงรั้วนี้ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าเอวา ไม่ว่าพี่คายนะคะ ต้องกินต้มจืดตำลึงนะคะ อันนี้นะคะ
คุณจะจุดที่อะไร
ต้มจืดยอดงามฝนตกดู พี่เชไม่ต้องเข้ามานะคะ
อะไร
อันนี้เป็นยอดเป็นยอดตัวเมียนะคะ ตัวนี้ตัวผู้เราจะไม่เก็บเนี่ยค่ะ ใบมันจะเป็นแฉกเห็นไหมคะ ใบมันจะต่างกันนะคะ อันเนี้ยตัวผู้ อันเนี้ยตัวเมีย ตัวผู้จะใบแฉก ตัวเมียจะใบกลมเห็นไหมคะ นี่ ไปแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เราแป๊บเดียวเราก็จะได้หนึ่งกรัม เราจะไปทำต้มจืดตำลึงกินกันนะคะวันนี้ โอเคไหมคะพี่คาย
โอเค
ตอนเป็นเด็กพี่คายก็กินตำลึง ตำลึงตรงนี้แหละลูก เพราะว่าอะไรรู้ไหม
โนค่ะ
เมื่อก่อนลุงวิชาญบอกกินได้มีประโยชน์ป้าต้องวิ่งมาเก็บให้เลย ตอนเช้าต้มใส่ข้าวใส่หมูใส่ตับ